Number กำลังเกิดเสมอร้อย อันเดอร์เฟสอมอคัสสมัครคลายอันเดอร์เฟสทอมอันเดอร์เคสเวทฟิต free fire อัมเวอร์โฟอัมโฟเซอันโฟคลิกนั่งเครื่องบินแบบเอาไว้อันคิโซอันฟังเกนจังหวัดชินโดดลงเพกจังหวัดสมารส สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ในเกม free fire เหมือนเดิมครับ วันนี้จะลง rank สี่หนึ่ง ว่าจะเอา Booyah ให้ได้ เพราะว่าลงมาไม่เคยได้ Booyah เลย แต่ว่าลงครั้งนี้จะเอา Booyah ให้ทุกคนดูนะครับ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ ต้องรับชมกันต่อเลยนะครับ ลงมาก็ได้ปืนที่แบบปืนโคตรโกงนะ ปืนนี้มันโกงมากนะครับทุกคน จังหวะนี้ก็มึงจะรีบยิงกันทำไมเออรอพี่ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบยิงกัน รอคนตึงซะก่อนอุ้ยแล้วมีคนเปิดโดนมาครับ และแล้วพ่อหนุ่มเสื้อดำก็อยากจะวัด ตอนนี้ก็สไลด์นอนเข้าไป กระโดดยิง ยิงไม่โดนนะครับ เพราะว่าโดนแต่กล่องอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โห เปิดหัวเข้าไปนะครับ ห้าสิบสี่ครับ ห้าสิบสี่ แต่พี่ห้าสิบหกนะครับ โอ้โห หยอกเล่น แม่สาวน้อยนั่งทำอะไรไม่รู้นะครับ หัวแตกเลยนะครับ จังหวะเนี้ย เพราะว่าปืนมันโกง บอกเลยว่าปืนโกง จังหวะนี้ก็เอา skill ที่แบบถือปืนมาแล้วก็แบบวิ่งเร็วไปด้วย เราก็ต้องถือปืนให้มันดีๆนะครับ กลัวปืนตัวเองจะยิงหัวตัวเองนะครับ จังหวะนี้มีกองเหรียญ ว้าว กองเหรียญนี่วะ โอเค จะเอาไหม ไม่เอา เอาครับ ใครไม่เอาก็บ้าแล้ว กองเหรียญโคตรใหญ่ จังหวะนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มไปเผื่อมีคนมาแถวนี้นะครับ เก็บยงเก็บยา เก็บปืนด้วย เพราะว่าปืนอ่ะอาจจะครบแล้วแหละ แต่ว่ามันมีเครื่องอะไรขึ้นมาบนหัวไม่รู้ มันเปิดโดรนมาอีกแล้วทุกคน มันเป็นอะไรกับโดรนเนี่ย ชอบเปิดมาจัง รู้จักไหมว่าพี่อ่ะตึงอ่ะน้อง จังหวะนี้เห็นมันนั่งอยู่ตรงนี้ก็โดดใส่โดดใส่โดดใส่นะครับ จังหวะนี้ยังไงยังไงหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังนะครับ ยิงไปโดนแปดแปดนะครับ โอ้โห ปัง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  โอ้โห ไม่ตายครับ ยิงตั้งนานไม่ตายครับ ถ้ามีตี้ใหม่มาผมตายแล้ว นี่เรียบร้อยครับ ดาวไป เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ กำลังชุบกันอยู่ รู้แล้วว่ามันชุบกันอยู่ ขอพันยาก่อนนะครับ โอ้โห มันปาระเบิดมา มันไม่ให้พันยาเลยมา ไม่ให้พันยาก็ต้องเอากันแล้วสักหวะนี้ ยังไง ปัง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  เรียบร้อยครับ โอ้โห ตายเลยนะครับ หมดตี้ครับ บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับพี่น้อง พี่อ่ะ ของแท้ พันยาก่อนนะครับ พันเลือดพันหนองก่อนนะครับ จังหวะนี้มีเอวอยู่หกลูก มีปืนอยู่ อ่า สองกระบอก โทก้อนกับสกา เก็บกระทรงกระสุนก่อนนะครับ กระสุนไม่มี จังหวะนี้กระสุนสิบสามนัดเองนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อมีตัวมาเนี่ย ส่วนมากอะ ในพีคเนี่ยมันจะมีตัว เพราะว่ามันเป็นเมืองที่แบบตึงอยู่แล้วไง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะตัดภาพไปตอนที่เจอคนก่อนนะครับ ตัดภาพมาก็มีคนมานั่งชุบกันอยู่ตรงนี้เนี่ยอ่อนจังหวะนี้ก็เปิดไป โอ้โห ไปปลายวอลข้างหลังมัน ถ้าเป็นนักแข่งเนี่ย ผมตายไปแล้วนะเนี่ย แต่นี่มันเป็นบอทไง มันวิ่งหนีอย่างเดียวเลย ปัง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 เรียบร้อยนะครับ ตายนะครับ นอนแอกแรกเลยครับ แล้วตัวนั้นก็วิ่งมาตรงๆ แล้วก็โดนหัวมานะครับ สองเมตรเรียบร้อยเลยนะครับ วิ่งทำไมแบบนั้นล่ะน้อง ทำไมวิ่งตรงขนาดนั้น จังหวะนี้ก็ ลูดของก่อนนะครับ ซ้ำศพแล้วก็ลูดของนะครับ ลูดของก่อน ลูดของ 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 เอ้ได้ของแล้วก็ลุยกันต่อเลยนะครับ ผมว่าน่าจะมีตัวแล้วแหละแถวนี้เนี่ย จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องวิ่งหาก่อนนะ เผื่อแบบจะมีตัว เปิดกล่องก่อน นี่ไง ในนี้มันมีอันนั้นมันมีกระสุนไง ต้องเอากระสุน เพราะว่าลูกกระสุนลูกซองหมด ต้องเอากระสุน ยังไง ผมอยากอันได้อันนั้นน่ะ ได้อันนั้นบนหัวนะ แต่ว่ามันไม่มี ผมก็เลยไม่เอา ลองยิงดูนี่ไง เจอแล้ว ผมไปผมจะเปิดหัวเลยนะ ดูนะทุกคนนะ โอ้โห เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าผมจะเปิดหัว คนดูครับ ถ้าใครเข้ามารับชมแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ อาจจะมี คลิปใหม่ๆมาก็ได้นะครับ ถ้าผมมีกำลังใจนะ แต่ถ้าผมไม่มีกำลังใจผมก็ไปๆมาๆแหละ เพราะว่า มันก็เหนื่อย มันก็เหนื่อยบ้างครับทุกคน แบบกว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปก็ มันก็ นานอยู่ครับ เพราะว่าผมก็เล่นไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ พูดเล่นนะ ที่จริงแล้วอ่ะ ผมอ่ะเล่นตึงที่สุดแล้ว อันนี้อ่ะไม่ได้โม้นะครับ มันคือเรื่องจริง ใช่ไหม ผมอ่ะเล่นตึงที่สุดแล้ว เออ ดูนะ ดูจากการเล่นผมเนี่ย โคตรตึง ใช่ไหมทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เข้าใจไหม ถ้าใครไม่กดไลค์ ไม่กดติดตาม ขอให้ทำเล็ก เฮ้ย หยอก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 คนดูเล่น ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับที่มารับชมถึงตอนนี้ ก็ขอบคุณมากๆครับ จะมาดามงดราม่าอะไร มาดูเกมดีกว่า ใช่ไหมทุกคน ดูนะไอเนี่ย ผมจะยิงมัน โอ้โห ดูมันดีดดิ มันจะขึ้นไปทำไมวะ ผมยังไม่เข้าใจเลย จะขึ้นไปทำไม อันนี้มันท้ายเกมแล้วน้อง ขึ้นไปแบบนี้ พี่ต้องตาม พี่ไม่ให้รอดแน่ พี่จะตาม ตามไป ตามไปยิงมันก่อน เพราะว่ามันหยามพี่ไง มันขึ้นสูงกว่าพี่ ปกติพี่จะอยู่สูงกว่ามัน โดดเข้ามานะครับ มันรอยิงเลย โอ้โห เกือบตายเลยนะ ไอหัวขาวๆเนี่ย มันเกินไปแล้ว มันจะเกินไปแล้ว ยิงไม่ตาย โอ้โห โอ้โห ผมจะตายเองว่ะ แม่ง โอ้โห ยิงอะไรอ่ะ ยิงไม่โดนเลย ถ้าเป็นนักแข่งผมตายตั้งนานแล้ว โอ้โห ดู ดูมันกระโดด กระโดดขึ้นหัวเลย มา มา ตายไปซะ จะหยามใครก็ได้ แต่อย่ามาหยามพี่ครับน้อง พี่เอาสุดบอกเลย จังหวะนี้อ่ะ ต้องพันยาก่อน เฮ้ย ไอ้นั่นมันยิงอะไรมา นั่นไง บอกแล้ว อย่ายิงมั่ว เพราะมันเปิดจุด ตายไปเลยครับ เป็นตัวนั่น ไม่เหลือเลยครับ ตัวลัดคิวหรือเปล่าไม่รู้ ต้องกระโดด กระโดด กระโดดก่อนนะครับ หาคนก่อน เผื่อมีคน ยังไง ไม่มีว่ะ ไม่มีก็ต้องโดดแล้ว ลงดีกว่า ปิ้ว นี่ไง เลือดลดไปนิดนึง ว้าว คนเต็มเลยทุกคน จังหวะนี้โคตรเดือดแน่ ผมบอกเลยว่าเดือดแน่จังหวะเนี้ย มา มันยืนทำอะไรกันน่ะ นี่ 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 สายหนอนไป สายหนอนมา ปลายวอ เอามันนี่ เอามันนี่ สวย เรียบร้อย ตายครับ เอาไอ้นั่นมันวิ่งมาทำไมอ่ะ มันอยากตายนะไอ้นั่น โอ้ จะมาลัดคิว นี่ไง ตาย ล่วงสามครับ เหลือตัวเดียว ตัวสุดท้าย ต้องหา หายังไงก็ไม่เจอหรอก ผมว่า มันหนีแล้วมั้ง อาจจะหนีไปชุบเพื่อนแล้ว ซ้ำศพดีกว่า ซ้ำเอาของ ปล่อยให้มันไปฮะ ตัวเดียว โอ้โห บนหัวนี่ไง นี่ไงมันอยู่บนหัวนี่ ปล่อยมันไปดีกว่า ให้มันไปเอาเพื่อนมันลงมา เผื่อจะได้คิวเยอะๆ ขายของครับ ขายของ ของเยอะเกิน ถ้าน้องๆอยากได้อะไรก็ กดติดตามครับ กดติดตาม แล้วจะส่งกระสุนปืนไปให้นะ ฮันนี่ พูดเล่นครับ หยอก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 เล่นหยอกเล่น โอ้ย คนมันไปไหนหมดวะ ทำไมมันหาไม่เจอ ทุกคนไม่ต้องแปลกนะว่าเสียงผมอะมันเป็นอะไร ตอนนี้อะเสียงไม่ไหวแล้ว จะตุยแล้วครับ เสียงจะตุยแล้ว ไม่ใช่เสียงหรอกจะตุย ผมนี่แหละจะตุย เพราะว่าคนยังเยอะอยู่นะ สิบห้าคน อ๋อ นี่ไง ผมรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงหินนี่เอง จังหวะนี้ โดนแน่ เอ้ย ตอดใครน้อง เฮ้ย เกินไปเปล่า กล้าตอดพี่เหรอ ได้นะ มา มาวัดกัน โอ้ไม่ตายว่ะ ไม่เงย ถอยก่อนดีกว่า โอ้โห มึงก็จะตอดกูเกินบางที มา ถ้าจะตอดกูขนาดนี้ กูขอตอดกลับแล้วกันนะ มาวัดกัน เนี่ย หลังก็มา โอ้โห ปืนแม่งโคตรดูดอะ ไม่ดูดอะไรนะ ดูดหัว แดงเถือกเลย แม่งตึงจัด เอาดิ เอาไอตัวนั้นมันทำอะไรน่ะ ไม่จะยิงอะไรวะ นี่ไงเข้าหัว เข้าหัว ฮะ ไม่ตาย โอเค งั้นก็เอาบั้งไฟไปกิน นี่ เป็นไงล่ะ โดนบั้งไฟเข้าไป ดาวแน่ แบบนี้ต้องโดดตาม มา พี่มาแล้วน้อง ปังปัง ตายไป บอกแล้วอย่าห้าวน้อง อ้าว ไอ้นี่แม่งห้าวจัด มา เอาวัดกันน้อง นี่ไง แดงเถือก อย่างกับโป โอ้โห ไม่ใช่โปอะไรนะ โบ เป็ดโปครับ ไม่ใช่โปอะไรหรอก เป็ดโป ไปเรื่อยแล้ว จังหวะนี้ก็เหลือแค่เก้าคนนะครับ มา ผมจะเอาที่หนึ่งให้ดู เนื่องจากผมไม่ได้ที่หนึ่งมา ประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว แต่ว่าวันนี้ ผมจะเอาที่หนึ่ง บูย่าแรกของผมต้องมาในเกมเกมนี้ มันทำอะไรอ่ะ มันชุบกันนะ ผมไม่ ไม่ปล่อยนะ ผมจะเอาให้มันตายนะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย เรียบร้อย ฮะ โดนหัวได้ไง อย่างก็โป ดูมีคนกดไลค์ด้วย โอ้โห แม่ง คนมันตึงอะเนาะ ใช่ไหม นี่ไง กดโลก กด love กดรักก็มา อันนี้โดดลงมา เนี่ย เพิ่งพูดไปหยอกๆเมื่อกี้เนี่ย แม่งยิงไม่โดนละ อะไรวะ พูดไปเมื่อกี้เนี้ย แม่งยิงไม่โดนละ โอ้โห ดูขนาดสับสโคปยังไม่โดน เฮ้ยเอ้ย แม่งจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ นี่ไง จังหวะนี้ต้องแจม มา ผมจะวิ่งไป มันบวกกันแบบนี้ ผมลงไปบวกตาม ขอแจมหน่อยนะครับ น้องๆ น้องๆโอริโอ โดนไป นี่ไงดาว เหลือเท่าไหร่วะ เหลือแค่สองตัวนี่ว่า มา เอาเลยแล้วกัน เหลือแค่สองตัวเนี่ย เอาเลยแล้วกัน มา ได้เวลา เอานี่ นี่ไง โอ้โห ไม่ดาวอ่ะ โอ้โห ตาย บัง บังไฟ บังไฟกินมันเลย อะไรวะจะพูดไทยตกลาว พูดลาวตกไทยนี่ เห็นไหม เอาบูย่ามาให้น้องๆแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย อย่าลืมนะ จังหวะนี้ก็ได้ สิบแปด คิว ซิวๆครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย